สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจนะ สร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก3เหรียญ High Priestess 10 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 2 ถ้วย 9 ไม้เท้า 6 ดาบนะคะ Page of Wands 4 เหรียญ Fool Moon นะคะ แล้วก็จะมีไพ่ Public Enemy อีกหนึ่งใบ Prosperity เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลจะมีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะ การพูดการเจรจาที่ดูจะมีพลังนะ มีอำนาจทำให้คำพูดคำเจรจาของคุณจะทำให้ประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะ อาชีพที่ต้องใช้คำพูดนะ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นคนกลาง เป็นนายหน้าต่างๆนะคะ ก็จะมีเสน่ห์มากๆ คำพูดของคุณพูดอะไรไปก็จะมีคนเชื่อถือนะ ยอมรับใน คำพูดของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ธุรกิจค้าขายนะ ก็จะขายดิบขายดี วาจานี่เรียกทรัพย์เลยนะ เรียกเงินเรียกทอง พูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็ขอให้พูดในทางที่ดีนะคะ พูดในสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จนะ สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ อย่าไปพูดให้ร้ายใครนะ พูดในทางที่มันไม่ดี เดี๋ยวมันอาจจะย้อนกลับมาหาเราได้นะ วาจายิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ พูดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าพูดอะไรไม่ดี มันก็อาจจะย้อนกลับมาหาเราได้นะ ต้องระมัดระวังด้วย เหมือนกับว่าเรามีนะอาวุธอยู่กับตัว ถ้าเราใช้ในทางที่ดีก็จะเป็นผลดี แต่ว่าถ้าใช้ในการทำร้ายคนอื่น มันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราแทนก็ได้นะ ต้องระมัดระวังด้วย เป็นช่วงที่คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ ได้รู้จักผู้คนมากขึ้นนะคะ ได้รู้จักคนที่ พร้อมที่จะให้โอกาสเรานะ เป็นคนเก่ง คนที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของ ภาพลักษณ์ที่ดูดีนะดูน่าเชื่อถือบวกกับคำพูดมันก็ยิ่งสร้างเสน่ห์นะสร้างออร่าในตัวคุณให้มีเพิ่มมากขึ้นทำให้มีคนอยากจะเข้ามารู้จักกับเรามากขึ้นก็ต้องดูด้วยนะคะมีคนหลากหลายนะประเภทแบบเลยที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเรานะที่เข้ามาดีก็มีเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะก็มีด้วยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคบคนนะคะแล้วก็ความมีเสน่ห์นะของตัวคุณนะก็จะเป็นส่วนนะที่จะทำให้เราทำอะไรก็ดูจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะคะได้รับพลังของความเมตตาเอ็นดูคนรอบตัวก็จะคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนนะทำอะไรก็จะได้รับกำลังใจที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ความมีเสน่ห์นะของเราถ้าเราใช้ในทางที่มันไม่ดีนะในทางที่ผิดศีลธรรม อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ เราไปแอบชอบใครคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะมีแฟนแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งไม่ดีนะคะเพราะว่าถ้าทำเรื่องไม่ดีมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาตามมาได้นะต้องระมัดระวังเราใช้เสน่ห์ของเราเนี่ยในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองจะดีกว่านะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์นะที่เด่นมากในเรื่องของ การได้รับมรดกหรือได้ของมีค่านะคะที่อาจจะได้มาในรูปแบบของ การสืบทอดนะจากรุ่นสู่รุ่นอาจจะ ได้บ้านนะคะที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษก็ได้นะได้ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆหรืออาจจะได้มาโดยเสน่หานะจากผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้มีพระคุณก็อาจสำหรับคุณก็ได้นะคะที่จะทำให้คุณสามารถนำทรัพย์สินมีค่านั้นนะมาต่อยอดในการทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้ประสบความสำเร็จได้นะหรือคุณจะสามารถได้ทรัพย์สินนะชิ้นใหญ่ทรัพย์สินมีค่าที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากตัวของคุณเองก็ได้นะคะยังไงซะก็เป็นดวงที่จะได้ทรัพย์ใหญ่นะมีโชคใหญ่เข้ามารวมถึงเรื่องของการเงินนะที่จะมีเงินเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีบ้านคอนโดที่ดินที่ประกาศขายนะก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะได้เงินมาใช้จ่ายใช้หนี้บริหารนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการขายทรัพย์สินนะที่คุณมีอยู่หรือบางท่านอาจจะขายแล้วก็ไปซื้อใหม่ก็ได้นะคะเหมือนขาย ของเก่าแล้วก็ไปซื้อของใหม่มาทดแทนก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะมีคนเหมือนเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามา support เราในทางที่ดีมากๆดังไพ่2ถ้วยนะคะ ถ้าคุณ ทำงานก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือนะพึ่งพาอาศัยกันได้ เป็นเพื่อนซี้นะเพื่อนคู่หูที่ปรึกษากันได้ในทุกๆเรื่องนะคะ หรือถ้าทำธุรกิจก็อาจจะมีหุ้นส่วนนะที่ดีที่จะมาช่วย support ช่วยบริหารให้กิจการมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันก็กำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น อาจจะถึงเวลาแล้วนะที่ความวุ่นวายเรื่องหนักใจความกังวลใจต่างๆ มันก็กำลังจะเบาใจลงนะมันก็จะคลายไปตามกาลเวลาของมันเองนะคะ เราก็ สามารถที่จะ ใช้ชีวิตนะได้อย่างคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีในเรื่องของการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ หรืออาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำงานที่มันท้าทายความสามารถนะหรือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพ คือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณต้องพัฒนาตัวเองนะต้องกระตือรือร้นหรือต้องขยันขึ้นก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคุณอาจจะกำลังจดจ่อกับการทำเป้าหมายหรือทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็มุ่งมั่นนะกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ เป็นราศีนะที่ดูจะมีอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะเนี่ยดั่งไพ่ฟูบางท่านอาจจะมีกิจการของตัวเองก็ได้ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตนะเป็นกิจการเล็กๆที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข ได้ทำตามความฝันนะทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ ใครที่อาจจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ เป็นธุรกิจเล็กๆ ก็จะมีคนมาจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะได้ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ ไม่ต้องรับคำสั่งใครนะ คุณมีอำนาจนะเพียงคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นเจ้านายของตัวคุณเอง ก็สามารถที่จะคิดนอกกรอบ ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณอยากเป็นเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวกับเพื่อนฝูง ได้ทำอะไรที่คุณอยากทำบางคนอยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็จะได้ไปนะหรือมีความฝันอะไรก็มีโอกาสที่จะทำตามความฝันนั้นให้เป็นจริงได้นะคะ หรือไพ่นะกำลังสื่อว่าใครที่นะกำลังเครียดอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณจดจ่อกับการทำงานหรือจริงจังกับชีวิตมากเกินไปผ่อนคลายบ้างนะคะ ให้ความสุขกับตัวคุณบ้างนะเครียดเกินไปจริงจังเกินไป มันอาจจะเป็นผลเสียนะกับการใช้ชีวิตก็ได้ทำให้ เราทำงานทำผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควร เราลองให้เวลากับตัวเองนะออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปทำกิจกรรมที่คุณชอบก็ได้นะบางคนชอบแนวท่องเที่ยวก็ไปเที่ยว ชอบแนวศิลปะก็ไปทำงานด้านศิลปะนะอาจจะทำเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ไปเล่นกีฬานะคะ ฟังเพลงดูหนังนะมีกิจกรรมมากมายที่ให้เลือกทำพอเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ เราก็จะมีความสุข มีชีวิตชีวา มีความสดใสเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะได้ความคิดดีๆ มี passion ใหม่ๆ หรือได้แรงบันดาลใจดีๆ ที่จะทำให้เรากลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องหาอะไรทำนะเพื่อผ่อนคลายทำให้เรา มีสติมีสมาธิกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักนะคนโสดช่วงนี้ก็ดูจะ รักตัวเอง มีความสุขกับความโสดที่คุณเป็นอยู่ ก็ อาจจะไม่ได้จริงจังกับเรื่องของความรักมากนักนะคะ มีแหละนะคนคุยแต่คุณก็ยังไม่อยากจะชัดเจน ขอใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าก่อนนะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ ก็เป็นคู่รักที่ดูจะให้อิสระกันและกันนะหรือเป็นคู่รักที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันบ้าง แต่คุณสองคนก็เหมือนที่จะ เคารพนะคะนะกันและกัน เวลาที่ คนรักอยากจะมีเวลาส่วนตัวนะมันก็ต้องมีบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความรักมันดูไม่ตึงเครียดนะแล้วก็จะทำให้มี เหมือนเป็นความรักที่ดีนะต่อกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพของชาวราศีตุลก็อาจจะต้องระมัดระวังความเครียดในเรื่องต่างๆนะคะ อาจจะคิดเยอะคิดมากกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากเกินไปก็ได้นะไพ่สื่อว่าอาจจะต้อง มุ่งมั่นนะกับปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนนะคะทำวันนี้นะให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะถ้าเราไปจริงจังนะกับผลงานมากเกินไป มันก็พลอยทำให้เรากดดันตัวเองนะผลงานมันก็ออกมาไม่ดี ดังนั้นเราก็โฟกัสกับสิ่งที่ทำตรงหน้านะคะทำให้ดีที่สุดนะสุดความสามารถไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไร มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ถ้าออกมาดีมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจนะในการทำมากขึ้น แต่ว่าถ้ามันออกมาไม่ดีก็อย่าเสียกำลังใจ ถือซะว่ามันคือบทเรียน มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีขายที่ไหนนะถ้าอยากได้เราก็ต้องลงมือทำซึ่งบทเรียนประสบการณ์นี้แหละ ที่เราจะสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขนะเพื่อที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ จริงๆแล้วชีวิตของชาวราศีตุลนะจะมี ความสุขนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ชีวิตมีโอกาสที่จะได้ดิบได้ดีเลยแหละ เพียงแต่ว่านะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะคะ จะได้อะไรมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะ ต้องปาดเหงื่อกันหน่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะ ชีวิตมันอาจจะเจออุปสรรคปัญหานะ ต้องล้มลุกคลุกคลานนะ ผ่าน สิ่งเลวร้ายต่างๆมากมาย แต่นั่นแหละที่มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในที่สุดนะคะนะก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับชาวราศีตุลทุกๆท่าน จงเชื่อเลยว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ มันกำลังจะผ่านพ้นนะไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วนะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ